สวัสดีครับผมพบกับเอ่ออ๊อฟบี้คนล่าฝันครับผม มื้อนี้ สิพามาเบิ่งวิธีปลูกกล้วยน้อยครับหลังจาก หลังจากไปซ้ำ
Planting banana.
หลังจากไปซ้ำไปแล้วสองเดือนครับให้หากมันเดินเอ่อ you show me on on the net.
I show you.
Yes. หลังจากไปซ้ำไปสองเดือนครับนี่เขาเจ้าก็เจาะหลุมที่ผมว่าเจาะเทื่อเดียวได้สามหูเจาะหลุมไปสามหลุมครับ แล้วก็เอากล้วยน้อยมาว่างว่างแล้วก็เพิ่นก็ นั่น ดินนี่บ่ได้ห้องหยังครับเป็นดินธรรมดาเลยครับเจาะหูดินดินบ่ได้ห้องหยังปลูกธรรมดาครับเพราะว่ามันอาจสิมีปุ๋ยอยู่ในตัวนี้ครับนี่ เจาะหูแล้วก็ถมดินถมดินครับว่างถมดินถมดินแต่ว่าต้องไปซ้ำให้หากมันเดินก่อนนะครับซ้ำไปสองเดือนซ้ำกล้วยที่ว่าพอเนื้อเยื่อมันนะครับ นี่ ถมดินสิครับเดินสายน้ำไปแล้วครับมาเอาลงเอาลงลง
You plant like this.
นี่ครับ Yes. เอาเบิ่งจากหลุมครับนี่นี่ผู้ผู้ถอดก็ถอดครับถอดเสียไปเสียไปผู้ถมก็ถมครับนี่ นี่ครับถมก็ถมไป นี่ครับ ถมไปจนสุดนะครับว่างว่างไปเรื่อยๆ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 
Money.
Yeah. uh
Mine, mine, mine.
wait wait a moment wait a moment wait a moment me check video. นี่ครับผู้คนถมก็ถมไปนี่ครับ คนว่างไปก็ว่างครับนี่ Hi. Are you okay? ครับผม ปลูกซอยกันครับอะโวคาโดมาตีมคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ครับแมนเบิร์ดนี่ว่างว่าง นี่ครับหลังจากปลูกไว้ให้รากเดินสองเดือน ครับแล้วก็มาลงดินดินก็บ่ได้ห้องหยังครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยัง
แม่นบอก
แล้วก็เปิดน้ำ
มาแล้วเห็นบ่นั่นมาแล้วนะ
ผู้ใดมาเจ้าเย็บ เย่ บ่าวอุดรครับ มึงเจ้าบ่าวแดงก็ บ่าวอัน อันนั้นดา คนนครศรีคนนครศรี นครศรีสะเกษ บ่าวนครพนมครับนี่บักอันนั้นนครศรีครับอันนี้ก็นครครับนครพนม นี่ครับ นี่นี่เขาจะสิมาว่างไว้จังซี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับเบิ่งบ่าวอุดรบ่าวโจนี่ครับนี่ว่างไว้ ที่แรกเอาอังกะลาแก่มาครับมาว่างไว้ว่างไว้เป็นสามหลุมสามหลุม นี่ครับคนถอดก็ถอดถอดเสียบหลุมไว้นี่ครับ ดินบ่ได้ห้องอย่างนี้ครับดินธรรมดาแต่ว่าดินเขาจะดีครับกันโหดน้ำแล้วมันจะเป็นดินดำเลย แล้วก็จะสิมาใส่ปุ๋ยนะสิใส่ปุ๋ยทั้งน้ำนี่ครับบ่ได้ใส่ขี้งัวบ่ได้ใส่หยังครับอาจสิเป็นปุ๋ยทั้งน้ำอาจสิเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยยูเรียก็บ่รู้บ่ทันได้รู้บ่ทันได้ทราบเดี๋ยวผมสิมาไล่รายละเอียดอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เบิ่งวิธีปลูกก่อน เอาไปซ้ำอ่ากล้วยพ่อเนื้อเยื่อไปซ้ำไปสองเดือนครับให้พ่อรากมันเดินประมาณเดือนก็กว่าบ่บ่ถึงสองเดือนนะพี่น้อง รากมันเดินปุ๊บเดี๋ยวโซ่โซ่หากมันเนี่ยโซ่โซ่หากมันจักหน่อยเนี่ย นี่ครับพอรากมันเดินปุ๊บก็เอามาลงหลุมเลยครับเจาะหลุม ผู้ใดเบิ่งอยากรู้วิธีเจาะหลุมก็เข้าไปเบิ่งคลิป หลังๆนะครับคลิปที่ผมเคยลงไว้แล้วว่าวิธีเจาะหลุมเจาะจังได นี่ครับ ว่างเป็นแถวไปครับนี่ นี่ครับพี่น้องโอ้สุดลูกหูลูกตาแม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ คนกรุงเทพก็มาครับมื้อนี้ นี่ นี่ครับเห็นบ่ครับคากขาวๆนะหากเดินนะครับหากแบบเดินดีมากๆเลยพี่น้อง ดินเขาจะผสมมาดีมากๆนะครับมีขุยบักพร้าวใส่มีหินบ่แต่ละเดียวนี่มีหินหน่อยนึงไงเนาะหินบ่หลาย ใส่หินใส่ขุยบักพร้าวแล้วก็ผสมดินแล้วก็ มีเท่านี้แหละครับผมจากเบิ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าอาจสิมีขี้งัวมีปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยหยังก็บ่รู้กันเนี่ยแต่ว่าโอ้ยงามครับกล้วยมีแต่หน่องาม มื้อเพิ่นปลูกแต่ว่าแล้วครับแต่ผมบ่ได้มาปลูกนำเพิ่นคนกรุงเทพเป็นไงครับปลูกแต่ว่านี่
โอ้ยมวนคักมวนคักมวนนาดคุ้มมัดมือ
บ่
โอ้ย
โอ้ยจะเบิ่งให้ใครได้บ่มาหรอบ่ นี่ครับคนกรุงเทพ
ยังมวนตำนี้
คนกรุงเทพแล้วคนหน้าตาดีเนาะคนกรุงเทพ
โอ้ย
ดังทั้งดังหน้าทั้งดังคมแต่ว่าอย่าถอดหมวกเด้อเจ้า นี่ครับ
ดัง ดังแมว
หน้าทั้งดังคมอย่าถอดหมวกเจ้าเนี่ย
เอาไปแน่มาแล้วนั่นลูกพี่ขี่เครื่องบินน่ะเห็นไล่สดเห็นเครื่องบินนั่น
โอ้
นั่นน่ะ
ลูกพี่มาแล้วครับ
ขี่เครื่องบินคุ้ม
เอาพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับวิธีปลูกกล้วยเสลียวนี่ครับเดินสลิงไว้ปลูกไว้สองเดือนรากเดินแล้วก็มาลงดิน เดี๋ยวสิไล่ลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตสวนนี่ครับสวนปลูกใหม่เดี๋ยวสิอัปเดตระยะเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกขั้นตอนให้พี่น้องได้เห็นนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามด้วยนะครับอ๊อฟบี้คนล่าฝัน อยู่ดีมีแห้งแข็งยิ่งมือสอสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ บ้านนครบ่นั่นบ้านนครบ่ นครหยังนั่น